สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้มะนาวจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาทาน ต้มแซ่บซี่โครงหมูนะคะ ฝีมือมะนาวเองค่ะ ทานได้ไหมคะ รับรองเปรี้ยวจี๊ด <laughs> ใส่มะนาวสองลูกค่ะนะคะ ใส่มะนาวลงไปสองลูกนะคะ เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเผ็ด เพราะว่าพริกขี้หนู จากสวนสดสดค่ะนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทานข้าวกันหรือยังคะ เห็นไหมฝีมือมะนาว พอได้ไหมคะ พอได้ไหม <laughs> พอได้ไหมคะ <laughs> ฝีมือ ฝีมือของคนที่ ด้อยประสบการณ์ค่ะ ประสบการณ์น้อยมากสำหรับเรื่องอาหารนะคะ ชีวิตทั้งชีวิตมะนาวอยู่กับแม่ค้าค่ะ ฝากท้องไว้กับแม่ค้า แต่ตอนนี้ฝากไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าแม่ค้ารับเชื้ออะไรมาบ้าง <laughs> ค่ะ ก็ ถ้าทุกคน ยังไม่ได้ทานข้าวมาทานข้าวกับมะนาวนะคะ นะคะ พี่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาทานข้าวกับมะนาว ต้มแซ่บกระดูกหมูค่ะ รสชาติจัดจ้าน เผ็ดจี๊ด เปรี้ยวจี๊ด <laughs> ค่ะ จะได้ไม่ต้องทานวิตามินซี <laughs> ทาน ทานมะนาว ทานมะนาวแทนค่ะ ใครอยากได้มะนาวบอกมานะคะ มะนาวในสวนเยอะมากเดี๋ยวส่งไปให้ค่ะ <laughs> ส่งที่อยู่มานะคะ เดี๋ยวมะนาวส่งมะนาวไปให้ เพราะว่ามะนาวที่สวนเยอะมากเลยค่ะนะคะ มาค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พร้อมหรือยังคะ ลุยกันเลยนะคะ <laughs> ทานได้ไหมเนาะฝีมือน้องมะนาว <laughs> ประสบการณ์ไม่ค่อยมีค่ะ เรื่องอาหาร ทอดไข่ยังไหม้เลย <laughs> นับภาษาอะไร อันนี้ อันนี้ เปิด เปิด YouTube ทำนะคะ <laughs> เคี่ยวหมู เคี่ยวกระดูกอยู่สองชั่วโมงนะคะ แล้วก็ ปรุงรสตามที่เขาบอกเลยค่ะนะคะ ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาค่ะ มะนาวก็พร้อมแล้วนะคะ มาทานข้าวกับมะนาวนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ มะนาวรักทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับมะนาวหวาน ชาแนล ด้วยนะคะ มะนาวรักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เลิฟเลิฟ